Hold up.
อ่าวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง NOLIMIT Slot นะครับมา พามาเล่นเกมสนุกๆกันจากค่ายเกม pg นะวันนี้ มาอยู่กับเกม อะไรเนี่ย หนูโชคลาภนะครับเอาเรื่องอยู่นะครับ ไปค่าย pg นะเข้าเกมกันเลยดีกว่า แหมว่ามาเล่นสักอย่างนะครับ อย่าไปยอมนะ อืมหน่วยหมุนกันก่อนเลย เห็นเงินรางวัลหมุนกันก่อนเลยนะเรา อืม เข้าดีไหมเฮ้ยเห็ดเข้าอยู่นะ สวย ชิวๆครับฟิวเจอร์โชคลาภเข้าไปครับสวยๆนะ ซ้ำจนกว่าจะชนะนะครับตึงๆกันไปเลย แหม่ เดี๋ยวนี้เอาเรื่องเดี๋ยวเอาเรื่อง อันนี้ก็ได้การอยู่นะ ได้การเลยได้การเลย รับทรัพย์มันหมานไปเลยนะครับ ห้าร้อยจุดศูนย์ศูนย์นะครับรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์นะครับ แม่หมานจัดนะครับแหม อะไรจะดีจะฟุกจะเข้าขนาดนี้หมุนต่อ หมุนต่อแล้วเรา ชิวๆไปแล้วเป็นยังไง อ๋อได้เรื่องไปดี นี่ได้เรื่องเลยครับ สวยครับไป ห้าร้อยเจ็ดสิบศูนย์รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ไปอีกแล้วนะครับ นี่ อะไรเข้าดีเข้าง่ายเข้าแต่เข้าแตกแบบนี้นะครับ ผมก็งงเหมือนกันนะถ้าจะเข้าขนาดนี้กันนะ มาหมุนกันต่อดีกว่านะ ไม่รีรอนะ อืมชนะเห็ดไปครับสามจุดศูนย์ศูนย์นะ คอมโบเห็ดไปนะเกมนี้สวยได้แค่ เอาอีกแล้วคอมโบเห็ดมาอีกแล้วนะ อ่า ลุ้นลุ้น อือหือ ชิวๆไปเรียบร้อย แหมฟิวเจอร์หนูโชคลาภเข้าไปครับหนึ่งซ้ำมันก่อนจะชนะนะครับ อ๋อคอมโบเต็มจอนะครับอย่างนี้ บอกเลยว่ามีรับทรัพย์แน่นอนนะจะคอมโบเต็มจออย่างนี้ อ่า เดี๋ยวรางวัลเงินไปเท่าไหร่ รางวัล super mega มา มันก้อนโตระดับซูเปอร์นะครับ ปักไปห้าร้อยจุดศูนย์ศูนย์นะครับแหมตึงๆกันไปอีกนะ เพิ่มมาเพิ่มมา เพิ่มมาตาตามหมุนหน่อยครับแหมเป็นเลขสิบสำหรับหมุนครั้งนึงก็สิบนะครับ สวยเลยเอาเห็ดเข้าไปหกบาท ส้มนะ คอมโบซองแดงเข้าไปครับ สวยเลยจังหวะนี้ ได้เรื่องไปเลยนะครับเป็นยังไง กับเกมหนูโชคลาภนะครับเป็นยังไงเล่นดีนะเล่นปังๆกันเลยเข้าๆกันเลยนะครับก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะจากค่าย pg นะครับแล้วก็ฝากช่องของเราด้วยนะครับกับช่อง NOLIMIT Slot นะครับก็เล่นมาพอสมควรแล้วนะครับแหมเป็นการได้แล้วนะเออไปดีกว่านะแล้วพบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย